ที่อุทยานก็จะมี เต็นท์ไว้บริการด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเต็นท์มา ก็เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่นะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับศูนย์บริการเลยครับเป็นลานโล่งเลย ศูนย์บริการนะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำอยู่นู้นห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำสะดวก เดี๋ยวไปถามราคาค่าเต็นท์ให้นะ อ่าเดี๋ยวผมถามเรื่องค่าเต็นท์หน่อยพี่ มันจะมีอ่าฮะ
ค่าเต็นท์อันนี้สองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
สองร้อยยี่สิบห้าเฉพาะเต็นท์อย่างเดียว
เฉพาะเต็นท์ลายอันนี้สองร้อยยี่สิบห้า
ก็คือนอนกี่คนก็ได้แล้วแต่คุณ
ค่ะนอนประมาณได้สามถึงสี่คน
อ่า อ่าโอเคไม่มีอุปกรณ์ให้อ่าฮะ
แล้วก็ ไม่มีอุปกรณ์ให้ค่ะ แล้วก็จะมีเต็นท์นอนสองคน
ครับ เต็นท์นอนสองคนอ๋อก็หลังเล็กข้างใน
ค่ะ อันนั้นสองร้อย ค่ะสองร้อยแล้วก็เต็นท์นอนคนเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบ
สองคนเท่าไหร่นะ
สองคนร้อยแปดสิบกับสองร้อยค่ะ
อ่ะมันต่างกันยังไงครับอ๋อต่างกันที่ขนาด
นอน ใช่ค่ะที่ขนาด
แต่ไม่มีอุปกรณ์ให้เหมือนกันอ๋อ
ไม่มีอุปกรณ์ให้อุปกรณ์ชุดละหกสิบ
อุปกรณ์
ชุดละหกสิบบาท
ต่อคนต่อคืน
อ่าต่อชุดค่ะชุดละหกสิบหกสิบ
อ่ะต่อจุดอ่ะฮะ
จะไม่เอาทั้งชุดก็ได้ ก็จะมีแผ่นรองนอน
แผ่นรองนอน
ยี่สิบบาท หมอนสิบบาทผ้าห่มสามสิบค่ะ
อ่าหมอน อ๋อฮะ
หรือว่าจะเอาแต่ผ้าห่มอย่างเดียวก็ได้เอาแต่หมอนอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่นักท่องเที่ยว
อ๋อครับ
แต่ถ้าเอาทั้งชุดก็ชุดละหกสิบบาท
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอยู่ไหมครับ
เพิ่มเติมก็จะมีเตาให้เช่าค่ะ
อ๋อมีเตาด้วยอ่าเพราะห้ามก่อไฟอยู่แล้วบนลานหินอ่าโอเค
มีเตาให้เช่า ใช่ค่ะห้ามก่อไฟบนพื้นอยู่แล้ว แต่ว่านักท่องเที่ยวสามารถก่อเตาได้
เตาเท่าไหร่ครับ
เตามีสามสิบห้าสิบหนึ่งร้อยแล้วแต่ค่ะ
สามสิบ อ่าแล้วก็ถ่าน
ถ่านไม่มีนะคะนักท่องเที่ยวจะมาเอง
อ๋อโอเคต้องซื้อถ่านขึ้นมาเองมีเตาให้เช่า
ค่ะ มา ค่ะ
มีอะไรอีกไหมครับเพิ่มเติม
ที่ให้เช่าเหรอคะก็จะมีเสื่อค่ะ
อ่า เสื่ออ่า
สาดมีที่ปูนั่งอะไรอย่างนี้
ที่ปูนั่งโอเคนะครับแล้วก็
ค่ะ พอมีร้านสวัสดิการ
ด้านบนก็จะเป็นอันนี้ห้องของเจ้าหน้าที่นะครับมาติดต่อได้ชาร์จแบตได้แล้วก็ ห้องสวัสดิการนะ มีของขายมีขนมมีมาม่าปลากระป๋องขนมกบเคี้ยวอ้าว ตืดตืดตืดนะ ด้านไหนนะ มีเสื้อที่ระลึกด้วยเสื้อที่ระลึก มีหลายแบบว่าเสื้อที่ระลึกเนี่ย ซื้อได้ ห้องพักก็มากลาง มาชาร์จแบตไม่ใช่กลางเต็นท์ เสื้อนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
เสื้อตัวละสองร้อยค่ะ
อ่าเสื้อตัวสองร้อยมีหลายแบบหมวกด้วยเออ
มีหมวกนะคะ
หมวกเท่าไหร่ครับ
หมวกแปดสิบค่ะ
หมวกแปดสิบเองโอเค
แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้
อืมเป็นอันนี้เป็น
เสื้อวิ่งนะคะ
ผ้ายืดอ่านี่เป็น
เสื้อกีฬา
ผ้ากีฬาเอออันนี้โอเคสวยดีครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก
อาหารที่มี
ขนมกบเคี้ยวนะพวก แป้งสีฟันยาสีฟันนะพอมีนะแป้งเปิ้งทิชชู่
นี่ก็สำหรับ
มา
นอนคนเดียวนะคะเป็นสำหรับนอนคนเดียว
อ๋อมีเต็นท์นอนคนเดียวด้วยอันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
นอนคนเดียวนี่ร้อยห้าสิบไม่รวมอุปกรณ์อ่าโอเค
รวมอุปกรณ์อันนี้ สองร้อยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์สองร้อยบาทนะอันนี้นอนสองคน
จะนอนได้สองถึงสามสองถึงสามคน
สองถึงสามคนนะครับ
แล้วก็อันนี้ร้อยแปดสิบ
อันนี้คือ
เต็นท์หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อ๋อ
ค่ะเรามีห้องปฐมพยาบาลด้วย
แต่ก็คือไม่รวมไม่รวมอุปกรณ์อยู่ดีนะโอเคโอเค
ไม่รวมค่ะ แล้วก็มีห้องปฐมพยาบาล
อันนี้ห้องเป็นปฐมพยาบาลนะอ่าแล้วก็มี รายละเอียดเกี่ยวเกี่ยวกับอุทยานนะครับแหล่งท่องเที่ยว โอเค จากบริเวณ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ ผาชะนะได เดิน เดินเรียบๆมาทางซ้ายมือนะฮะตรงแถวแถวดงไผ่กอไผ่ อ่าเวิ้งแรกนี่ไม่ใช่เวิ้งสองนี่ก็จะเป็นเวิ้งที่สองแต่ว่าเดินมาหน่อยนะฮะ จะมี ซอยเล็กๆนะเข้าไป ไปไหนอ่ะ
ห้องน้ำ
เอ๊ ก็เดินเข้ามาซอยเล็กๆก็จะเป็น เป็นลานน้ำตกนะ บรรยากาศดีนะ ก็มี แผ่นหินนะ พอกางเต็นท์ได้ สองสามเต็นท์นะ มีร่องน้ำด้วยให้ใช้น้ำแต่ก็ขยะก็เยอะก็เก็บมาทิ้งต่างหากนะไว้ล้างมือเนี่ยพอได้ ด้านหน้าก็จะเป็นแอ่ง ไม่ได้ลึกนะแอ่งพออาบน้ำได้นะ มีลาน ทำอาหารนะกิจกรรมนะ โอเค ฝั่งนู้นก็เต็นท์ผมกางไว้ ผูกเปนอนก็ได้นะตรงนู้น <laughs> ชิวๆเล่นๆ <laughs> หนาวจริงแหละเต็นท์น่ะไอ้เป บริเวณแคมป์นะครับ นี่เราแคมป์ตรงหัวน้ำตกนะ ปลูกเปก็ได้ นอนเต็นท์ก็ได้นะลานหินนะ มีน้ำไหลให้ใช้ แต่ก็ต้องดูแลความสะอาดเรื่องขยะหน่อยนะ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะจากต้นน้ำนะครับ ก็มาผูกเปนอนเล่นได้นอนเล่นได้ ชิวๆ กับสายน้ำ ด้านหลังก็เป็นแคมป์นะ
ชิลค่ะชิล ตรงนี้มีนี่พี่มดข้าวมดแกง
อืม ผมไปถ่ายฝั่งนู้นมาวิดีโอ อ่ะนั่นแคมป์เรานะครับ อ่านี่ก็อีกมุมนึง บรรยากาศชิลๆ
ชิลมากครับ ชิลมาก
โอเค